ผมอาร์พรัญญู นาคำนาครับผมเป็นผู้เข้าแข่งขันเพลงไทยลูกทุ่งของเสียงใสไมค์ชมพูปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับผม ผมเห็นจาก Facebook ครับผมว่ามีการแข่งขันเพลงไทยลูกทุ่งของเสียงใสไมค์ชมพูแล้วได้เงินทุนการศึกษาของธนาคารออมสินก็เลยตัดสินใจสมัครแล้วเข้าแข่งขันครับ ที่แรกก็คือจะเป็นที่จังหวัดสระบุรีครับผมได้รางวัลอันดับสามครับผมก็เลยตัดสินใจมาจังหวัดถัดไปคือจังหวัดกาญจนบุรีครับผมก็เลยได้รางวัลชนะเลิศครับผม เงินรางวัลที่ได้ทั้งหมดผมก็เอาให้แม่หมดเลยครับใช้เวลาว่างในการซ้อมร้องเพลงเพื่อพัฒนาตนเองครับผม
เป็นเด็กดีคนนึงค่ะ เพราะหนึ่งเป็นเสาหลักของครอบครัว เงินที่หามาได้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในบ้านบ้าง แล้วก็แบ่งออมไว้ให้เขาใช้ในอนาคตบ้าง คือเขาตั้งใจใฝ่ฝันที่จะได้แชมป์ก็ภูมิใจตรงนี้มากที่สุดค่ะ
ธนาคารออมสินเติบโต ยั่งยืน ตอบแทนคืนสู่สังคม